สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องครับมาชมขบวนแห่กฐินครับผมมื้อนี้ มาชมนางรำครับขบวนแห่กฐิน วัดท่าชุมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ เจิบเจิบ เอามาชมนางรำครับผมแห่กฐินครับผม เจิบเจิบ เจิบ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 แห่กฐินครับมาครับมา บรรยากาศครับพี่น้องในเมืองครับผมแห่กฐินครับผม วัดท่าชุมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ แห่กฐินครับแห่กฐินวัดท่าชุมครับผมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย บุญมาฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนครับผม ปีหนึ่งเมื่อมีเทื่อหนึ่งครับงานกฐินวัดหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ บรรยากาศครับแห่กฐินรอบโบสถ์ครับผมรอบโบสถ์รอบวิหารครับ แห่กฐินรอบโบสถ์รอบวิหารครับ เป็นบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องครับผมแห่กฐินครับ แห่กฐินรอบวิหารครับผม
เอาอันนี้ไปมันครบจ้ะ เดี๋ยวไปจองเก้าอี้เด้อ
บรรยากาศครับ
รอบที่สอง โอเค
บรรยากาศครับผม ข้างในวิหารครับผม
อนุโมทนาเนาะ อนุโมทนากับ
บรรยากาศข้างใน
นางฟ้อนนางรำนางฟ้าทั้งหลายด้วยมาสร้าง
บรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ
คือกับขบวน
งานกฐินครับ
สามัคคี
กฐินสามัคคีครับ
ของวัดท่าชุมปีนี้
วัดท่าชุมครับผม
ท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตร ซึ่งกำลังเดินทางมาถึงก็ดี อันนี้
ไม่รู้ว่าน้องนาง
ท่านที่ยังไม่ได้รับผ้าไตร ก็ขอเรียนเชิญกันเลยเนาะ
บรรยากาศข้างในวิหารครับ
หลวงพ่อจอมดูพระนี่ ดูพระที่นิมนต์มา มาแล้วหรือยัง
เป็นบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศข้างในวิหารนะครับ
หลังจากที่แห่รอบ
งานแห่กฐินครับผม
วิหารแห่งนี้แล้ว เรียนเชิญขึ้นบนวิหาร
กฐินครับ คุ้มกฐินครับผม
มาหาที่ไว้ที่วาง
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม
ช่วยกัน